ในวันนี้เองนะคะถึงดิฉันจะไม่ได้มามีโอกาสทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ว่าก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจค่ะว่าไม่มีสักนาทีนะคะที่รู้สึกว่า จะวางภาระหรือทิ้งภาระเรื่องพี่น้องประชาชนไว้อย่างน้อยเองดิฉันเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมนะคะก็ยังคิดถึงช่องทางในการที่จะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเสมอแล้วก็ดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่านี่ก็คือเจตนารมณ์ของทุกๆท่านเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะก็คือความแข็งแรงของพรรคร่วมรัฐบาลเราค่ะ แล้วก็ดิฉันก็ยังมั่นใจ อีกเรื่องนะคะ ในเรื่องของเจตนาอันบริสุทธิ์ที่จะ รักษาไว้ซึ่งชีวิต ของพี่น้องประชาชนรักษาไว้ซึ่งชีวิตของเจ้าหน้าที่ของทหาร นะคะแล้วก็การยึดหลัก ในเรื่องของ สันติวิธี เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็หวังว่าสิ่งพวกนี้จะสามารถ พิสูจน์ในเรื่องของกระบวนการต่างๆได้และดิฉันก็จะได้มีโอกาสกลับมานะคะทำเพื่อพี่น้องประชาชนรับใช้พี่น้องประชาชนรับใช้สถาบันแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาทำงานร่วมกับทุกท่านอีกครั้งค่ะ